สวัสดีครับ เรามาดูผลจับฉลากรอบ 8 ทีมสุดท้าย และก็รอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาล 2021 แล้วก็ 22 กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับโบโดกลิมจะเจอกับ AS โรม่าเฟเยนูร์ดเจอกับสลาเวียปาร์คโอลิมปิกมาร์เซยพบกับเปา FC และก็เลสเตอร์ซิตี้จะเจอกับทาง PSV ไฮโดเฟนนะฮะ โดยที่เลกแรกจะเตะในคืนวันที่ 7 เมษายนฮะ แล้วก็เลกที่ 2 เตะคือวันที่ 14 เมษายนนั่นเอง มาดูกันที่โปรแกรมในรอบรองชนะเลิศครับ ก็คู่แรกนะฮะจะเป็นผู้ชนะระหว่างเลสเตอร์กับ PSV ฮะจะไปเจอกับโบโดกลิมและก็โรมาส่วนอีกคู่หนึ่งในรอบรองชนะเลิศครับผู้ชนะระหว่างเฟเยนูร์ดกับทางสลาเวปาร์จะเจอผู้ชนะของทางมักเซยกับเปา FC นะฮะโดยที่ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเลกแรกจะเตะในคืนวันที่ 28 เมษายนแล้วก็เลกที่ 2 เตะคืนวันที่ 5 พฤษภาคม แล้วก็ใครชนะก็จะไปเข้าชิงครับในคืนวันที่ 26 พฤษภาคมนั่นเอง